เรียนท่านอธิบดีกรมป่าไม้ผู้บริหารคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีผู้เข้าร่วมการอบรมทุกคนนะคะ พวกเรา Back to Tree ค่ะ บริการรับรองแหล่งที่มาของไม้ในสวนป่าขนาดกลาง เพื่อการเพิ่มพื้นที่ป่าเศรษฐกิจนะคะ โดยมีสมาชิกดังนี้นะคะ หนึ่ง นางสาวรลิสา สำนักส่งเสริมการปลูกป่า สอง นางสาวปนารี สำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ สาม นางสาวมาริสา กลุ่มตรวจสอบภายใน สี่ นายวี ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ห้า นางสาวกัญจนากองการอนุญาต หก นางสาวชนนิการ สำนักเศรษฐกิจการป่าไม้ และ เจ็ด นายเกิกฤทธิ์ สำนักจัดการป่านันทนาการค่ะ Back to Tree จะเป็นการรับรองไม้โดยระบบการตรวจสอบย้อนกลับนะคะ โดย pain point ที่ทำให้กลุ่มเราเลือกที่จะทำบริการนี้มี ห้า ประเด็นนะคะ ประเด็นที่หนึ่งคือการส่งออกไม้ไปสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ที่ไม่สะดวกนะคะ เพราะทาง อี ยู ต้องการไม้ที่มีการรับรองว่ามาจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย สอง การทำไม้ในโรงแปรรูป โรงประดิษฐ์ในปัจจุบันค่อนข้างที่จะมีการตรวจสอบปริมาตรไม้ การนำเข้าและส่งออกให้ตรงกับความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นที่ยอมรับของทุกคนได้ค่อนข้างที่จะลำบาก อ่า พี่วีไปหน้า pain point เลยค่ะ เดี๋ยวรอสไลด์สักครู่นะคะ อ่า อันนี้พี่วีแชร์สไลด์ได้ไหมคะ อ่า สักครู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม pain point ของ Back to Tree ใหม่นะคะ ค่ะ ก็คืออันแรก pain point อันแรกก็คือการส่งออกไม้ไปสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ไม่สะดวกเพราะว่าทาง อี ยู ต้องการไม้ที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สอง การทำไม้ในโรงแปรรูปโรงประดิษฐ์ในปัจจุบันค่อนข้างที่จะตรวจสอบปริมาตรการนำเข้าและออกได้ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ สาม ผู้ประกอบการโรงแปรรูปโรงประดิษฐ์ที่จะต้องจัดทำบัญชีควบคุมปริมาตรไม้มีความยุ่งยากอันเนื่องมาจากข้อสองนะคะ สี่ ข้อมูลของแต่ละหน่วยงานไม่เชื่อมโยงกัน เช่นข้อมูลของผู้จัดทำสวนป่าที่ได้ผลผลิตคือไม้ แล้วไม้นั้นจะไปที่ไหนไปผลิตเป็นอะไร ในปัจจุบันกรมป่าไม้ยังไม่ได้มีระบบที่รวบรวมโฟข้อมูลตั้งแต่ต้นของอันนี้นะคะ แต่ถ้ากรมป่าไม้ผลักดันให้เกิดระบบ Back to Tree กรมป่าไม้ก็จะสามารถติดตามและตอบประชาชนได้ว่าเส้นทางจากไม้แต่ละท่อนมาเป็นโต๊ะเก้าอี้แต่ละตัวได้อย่างไรค่ะ ห้า นะคะ ผู้ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือผลิตภัณฑ์จากไม้ไม่สามารถตรวจสอบที่มาของไม้ได้ทำให้ไม่มีความมั่นใจว่าไม้นั้นมาจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นี่เป็น pain point ทั้ง ห้า ข้อของกลุ่ม Back to Tree นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดย part นี้เราจะมุ่งเน้นไปที่ผู้ประกอบโรงงาน ผู้ประกอบการโรงเลื่อยโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผู้ที่มีอิทธิพลและได้รับประโยชน์มากที่สุดจากโครงการนี้นะคะ โดยเราจะเข้าไปทำความเข้าใจของกลุ่มลูกค้าที่เราเลือก โดยวิธีการสัมภาษณ์ความต้องการ ปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะ และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ก็จะได้ผลดังนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ก็จะมีปัญหาในด้านจำนวนเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอขาดงบประมาณ ผู้ประกอบการสวนป่าก็จะมีปัญหาในด้านหาตลาดยากขายไม้ได้ราคาไม่ดี ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีมาตรฐาน การขออนุญาตใช้เวลานาน การจัดทำบัญชีควบคุมไม้มีความยุ่งยาก ผู้ประกอบการโรงแปรรูปและโรงประดิษฐ์ มีปัญหาในด้านคู่ค้าที่ให้ราคาดีมักจะขอเอกสารการรับรอง และการทำบัญชีควบคุมไม้จะยุ่งยาก และสุดท้ายนะคะ ผู้ซื้อสินค้าที่ทำมาจากไม้ กลุ่มนี้จะมีความต้องการที่อยากจะทราบแหล่งที่มาของไม้ โดยอยากจะให้โปร่งใสและตรวจสอบได้ค่ะ
ค่ะในส่วนของแกรอบแนวความคิดนะคะ ที่เราใช้ในการดำเนินการ ก็จะมีสามประเด็นหลักๆ ดังต่อไปนี้นะคะ คือหนึ่งควบคุมปริมาตรไม้ตั้งแต่ตอนเป็นไม้ท่อนจนกระทั่งออกมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ สองมีช่องทางใน ในการตรวจสอบแหล่งที่มาของไม้ที่สะดวก สามมีมาตรฐานการรองรับที่ได้รับการยอมรับค่ะ
ต่อเลยครับ เสียงไม่ออกครับ
ได้ยินไหมครับ
ตีเลยครับ
อ๋อครับวัตถุประสงค์นะครับ หนึ่งมีมาตรฐานการรับรองไม้จากระบบตรวจสอบย้อนกลับ สองปรับปรุงกระบวนการทำบัญชีไม้ให้เป็นดิจิตอล สามพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับผ่าน คิว อาร์ Code ครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ ตัวชี้วัดนะครับ จะแบ่งด้วยกันสองตัวก็คือตัวชี้วัดที่หนึ่งนะครับ ตัวชี้วัดในระหว่างการดำเนินงานนะครับ จะประกอบไปด้วยหนึ่งร้อยละความคืบหน้าในการจัดทำมาตรฐาน สองร้อยละความคืบหน้าในการพัฒนาแอปพลิเคชัน สามจำนวนชั่วโมงที่ระบบใช้งานไม่ได้นะครับ หรือ downtime ต่อปี สี่จำนวนผู้ตรวจสอบที่ผ่านการรับรองโดยกรมป่าไม้ต่อปี ต่อไปจะเป็นตัวชี้วัดหลังจากเสร็จสิ้นการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง มาตรฐานการรับรองไม้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล สอง จำนวนผู้ประกอบการที่เข้ามาทำบัญชีไม้ผ่านแอปพลิเคชัน สาม จำนวนผลิตภัณฑ์ไม้ที่ผ่านการตรวจสอบจนกระทั่งได้รับ คิว อาร์ Code และ สี่ ปริมาตรไม้ที่เข้ามาในระบบออกจากระบบส่งออกไปยังต่างประเทศ
ครับ กลุ่มเราก็ได้จัดทำ prototype นะครับ ในส่วน prototype ตรงนี้จะเรียกว่า storyboard หลักๆนะครับ ผู้ประกอบการก็จะมา กรอกข้อมูลของไม้แปรรูปหรือว่าผลิตภัณฑ์ไม้เนี่ย แล้วแต่ว่าเขาจะเป็นผู้ประกอบการประเภทไหน แล้วก็ทีเนี้ยเราจะมีผู้ตรวจสอบ ซึ่ง อาจจะเป็นผู้ตรวจสอบที่เป็นบริษัทหรือว่าเป็นรายบุคคล แต่ว่าเขาอ่ะจะได้ รับการรับรองจากกรมป่าไม้ครับ ก่อนที่จะสามารถมาตรวจสอบได้ แล้วพอเขาเข้าไปตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะอนุญาตให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถพิมพ์ คิว อาร์ Code เพื่อไปติดที่ผลิตภัณฑ์ของเขาได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดู Product Prototype กันนะครับ ในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยพอเปิดแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บแอปพลิเคชันไปเนี่ย ก็จะเหมือนเว็บแอปพลิเคชันทั่วไปครับ ก็คือมีหน้าจอให้เข้าสู่ระบบ หรือว่าสมัครใช้บริการ แต่ว่าเราก็มองเห็นว่า ภาระของประชาชนนะครับ ถ้าเขาต้องติดต่อกับหน่วยราชการสัก ยี่สิบ แห่งเนี่ยเขาก็ต้องสมัคร ยี่สิบ รอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้ Open ไอ ดี ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ คือเขาสมัครครั้งเดียวเนี่ย แล้วเขาก็สามารถใช้บริการภาครัฐได้ หลาย ๆ ครั้งครับ อย่างตัวอย่างนะครับก็จะมี โรงพยาบาลรามาครับ อย. การไฟฟ้านครหลวง การประปานครหลวงนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบไปแล้วเนี่ย เขาก็จะเลือกว่าเขาจะแปรรูปอะไร แปรรูป เป็น ไม้แผ่นหรือว่าแปรรูปเป็นสิ่งประดิษฐ์ เขาก็กดก่อนเลย แล้วก็เขาก็เลือกครับว่าเขาจะแปรรูป เป็น ไม้แปรรูปหรือว่าผลิตภัณฑ์ แล้วแต่ว่าเขาเป็นผู้ประกอบการประเภทไหน หรือว่าบางที่เนี่ยเขาก็ทำทั้งสองอย่างเลย เขาก็จะใช้ทั้งสองเมนูนี้ครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นวัตถุดิบครับ เขาก็ต้องเลือกวัตถุดิบก่อน อันนี้เห็นบางกลุ่มทำ e-market อะครับ ถ้า กลุ่ม ที่ทำ e-market เสร็จแล้วเนี่ย แอปนี้ก็สามารถไปเชื่อมโยงข้อมูลได้ โดยถ้าเขาซื้อ ไม้ท่อนมาจาก e-market ไม้ท่อนเนี่ยก็จะปรากฏตรงนี้ให้เขาเลือกครับ หรือว่าถ้าเขาไม่ได้ซื้อจาก e-market เขาไปซื้อจากแหล่งอื่นเนี่ยเขาก็ต้องเข้ามาพิมพ์เอง เขาก็จะกดเพิ่มกองไม้ท่อนใหม่นะครับ ถ้าไม่ได้ ซื้อจาก e-market เนี่ยเขาก็จะ อาจจะมีขั้นตอนเพิ่มนิดหน่อยก็คือต้องพิมพ์ว่า ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากใคร แล้วก็ระบุนะครับว่าแต่ละท่อนเนี่ยมี เส้นรอบวงความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ระบบจะคำนวณปริมาตรให้ครับ นอกจากนี้ต้อง แนบเอกสารหลักฐานด้วยครับ ว่าเป็นการซื้อขายอย่างถูกต้อง แล้วก็ถ่ายภาพประกอบ ตรงนี้ในส่วนส่วนนี้ก็คือถ้าเขาไม่ได้ซื้อจาก e-market นะครับ เขาก็ต้องต้องมากรอกข้อมูลตรงนี้ แต่ถ้าเขาซื้อเนี่ยก็คือมันจะแสดงขึ้นมาให้เลย ก็ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ครับ เมื่อกี้เป็นการเลือกวัตถุดิบที่จะมาแปรรูปนะครับ ในหน้านี้จะเป็นการ การแจ้งว่า เราแปรรูปมาแล้ว เราได้ไม้แผ่น ขนาดเท่าไหร่บ้าง เขาก็ต้องมากรอกตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี้ก็เหมือนกันนะครับ ระบบก็จะคำนวณปริมาตรให้อัตโนมัติ แล้วในกรณีที่เป็น แปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ เขาก็เลือกวัตถุดิบ แต่วัตถุดิบเนี่ยไม่ได้เป็น ไม้ท่อนเหมือนเมื่อกี้แล้วจะเป็นไม้แปรรูปครับ หลักการก็เหมือนกันเลย นี่ก็กรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็แนบเอกสารถ่ายรูป หรือว่าถ้าเขาซื้อไม้แปรรูปมาจาก e-market เนี่ย มันก็จะมามาแสดง เขาก็ไม่ต้องพิมพ์กรอกเองครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะระบุว่ามีผลิตภัณฑ์ ได้โต๊ะ กี่ชิ้น แนบรูปโต๊ะ แล้วก็อาจจะระบุด้วยครับว่าโต๊ะนี้มีคุณสมบัติอะไร เช่นอาจจะใช้สารเคลือบพิเศษ หรือว่าใช้ไม้ผ่านการอบน้ำยา พอเสร็จแล้วก็ยืนยันการแปรรูปครับ พอยืนยันเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ต้องรอให้ผู้ตรวจสอบ ที่เป็นผู้ตรวจสอบเอกชน ซึ่งได้รับการรับรองจากกรมป่าไม้เนี่ยมาตรวจ ตอนที่ยังไม่มาตรวจก็จะยังไม่มีปุ่มให้พิมพ์ คิว อาร์ Code ครับ แต่พอตรวจแล้วเนี่ย เขาก็สามารถกด พิมพ์ คิว อาร์ Code เพื่อนำไปแปะบนผลิตภัณฑ์แล้วก็ขายต่อไปได้ครับ อันนี้มาดูของ คนที่ซื้อ หรือจะซื้อผลิตภัณฑ์ไม้นะครับ เขาก็จะมาสแกน คิว อาร์ Code เราก็จะเห็นเป็นลิงก์อย่างนี้ เขาก็กดเข้ามา ก็จะเห็นนะครับว่า มีที่มาอย่างไง ตัดจากที่ไหน ตัดวันที่เท่าไหร่ มีรูปให้ดูด้วยครับ แล้วก็เข้าโรงแปรรูปเมื่อไหร่ เข้าโรงประดิษฐ์เมื่อไหร่ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบโดยใครวันที่เมื่อไหร่ แล้วก็มีลายเซ็นของผู้ตรวจสอบด้วยครับ จนกระทั่งออกมาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมจำหน่าย
ค่ะจากตัว Empatite เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้เราก็ได้นำตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไป test กับผู้ประกอบการโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็ได้ feedback กลับมาก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็คือ ง่ายต่อการกรอกข้อมูลนั่นนู่นนี่นะคะ เพราะว่าเราก็สามารถกรอกในแอปทำในเว็บได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือสิ่งที่ควรปรับปรุงนะคะ อยากจะให้มีการควบคุมปริมาณไม้ ปริมาณไม้ที่ควบคุมได้จริงนะคะ แบบที่ทุกหน่วยงานยอมรับเป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ แล้วก็ข้อที่สามคือสิ่งที่ผู้ประกอบการยังไม่เข้าใจนะคะ ก็คือเขาไม่เข้าใจว่ามันจะตอบโจทย์ได้จริงไหมมันจะแบบทำได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้แอปนี้ เพราะว่าผู้ประกอบการที่เรา ได้ไปทำการ test ด้วยค่ะเขาสามารถส่งออกได้เป็นปกติอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าแค่ใช้หนังสือกำกับสิ่งประดิษฐ์ค่ะ ให้กับศุลกากรเขาก็สามารถส่งออกได้อยู่แล้ว ส่วนข้อที่สี่นะคะ เป็นไอเดียใหม่ ๆ ที่เขาเสนอมาค่ะก็คือควรจะปรับปรุงให้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ใช้งานได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าในบางโรงงานค่ะ เขาไม่ได้มีระบบในการที่จะมาคัดกรองมาแยกแหล่งที่มาของไม้ค่ะ
ค่ะในส่วนของประเด็น ที่ในอดีตนะคะ การทำบัญชีไม้ การตรวจสอบแหล่งที่มา หรือแม้กระทั่งการที่จะอนุญาตให้ส่งออกไม้เนี่ย ต้องทำในรูปแบบของเอกสารนะคะ หรือแม้กระทั่งต้องไปถามกับผู้ประกอบการนะคะ อนาคตเนี่ยผู้ประกอบการก็สามารถกรอกข้อมูลลงไปภายในแอปพลิเคชัน และคนตรวจสอบ ก็สามารถที่จะดูได้จากลิงก์ คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคำนวณค่าสถิติการส่งออกซื้อขายหรือปริมาตรไม้ที่ถูกต้องในท้องตลาดในอดีตต้องไปสอบถามจากแหล่งที่มา
ตอนนั้นที่นะที่จังหวัดออกหนังสืออนุญาตให้เขาช้า
นะคะ เอ่อขออนุญาตนะคะขอพูดต่อนะคะ ก็คือ
ดูแต่แปลงคดี
ตามสถิติต่างๆ หรือแม้กระทั่งหนังสือรับรองเนี่ย จะสามารถตรวจสอบย้อนกลับไม่ได้
เนี่ย
ก็ต้องกลับไปถามถึงแหล่งที่มาก่อนนะคะ แต่เมื่อมีอนาคตเนี่ยมีแอปพลิเคชันหรือ ตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะดึงข้อมูลมาวิเคราะห์ได้ทันที รวมถึงคำนวณถึง มูลค่าที่เกิดขึ้นจากตลาดไม้นะคะ ในอนาคตถ้าการทำมาตรฐานอย่างถูกต้องเป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ยตรวจสอบได้จาก
ฮะ เอ้าที่ยังเหรอ
ได้เลยค่ะ สไลด์ต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ และแผนงานนะคะ แผนงานนี้จะเกิดขึ้นได้นะคะ จะต้องมีอะไรบ้างนะคะ เราเป็นแนวคิดแบบแบบอิสระนะคะ คิดนอกกรอบนะคะ ก็คือกิจกรรมหลักก็คือ จะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจัดทำมาตรฐานนะคะ ก็คือมาตรฐานในการคำนวณปริมาตรไม้ท่อน ไม้แปรรูป การจัดเก็บไม้ แล้วก็มาตรฐานการตรวจสอบนะคะ การพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือการออกแบบระบบพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน พัฒนา แอปพลิเคชันมือถือ รวมทั้งมีการทดสอบระบบนะคะ พัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ เชื่อมโยงข้อมูลเนี่ยกับกรมศุลกากร กรมสรรพากรนะคะ รวมทั้ง หน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ แล้วก็เชื่อมโยงกับสพรนะคะ ก็คือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ แล้วก็เชื่อมเชื่อมโยงระบบ e-market นะคะ ที่เมื่อกี้คุณวีได้ได้กล่าวไปแล้วนะคะ รวมทั้งมีการปรับปรุงกฎระเบียบนะคะ ให้ผู้ประกอบการสามารถทำบัญชีไม้ผ่านแอปได้ แล้วก็ให้อำนาจกับผู้ตรวจสอบ หลังจากนั้นถึงจะเป็นการ อบรมค่ะ จะทำคู่มือใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ ในส่วนของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ผู้ประกอบการผู้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ และที่สำคัญต้องมีการประเมินผลการฝึกอบรมค่ะ และประชาสัมพันธ์นะคะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ที่จะต้องผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผ่านสำนักข่าว ผ่านโซเชียลมีเดีย และ รับฟังความคิดเห็นนะคะ ก็คือ feedback เนี่ยที่ที่มีผลตอบรับกลับมาเพื่อนำไปปรับปรุงบริการต่อไปค่ะ และถ้าโครงการนี้สำเร็จนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือสิ่งที่เราหวังไว้นะคะว่า หลังจากที่ Back to Tree ได้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย อย่างแรกผู้ประกอบการเนี่ยจะได้รับความสะดวกในการจัดทำบัญชีควบคุมไม้นะคะ สอง ลดระยะเวลาขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ สาม เพิ่มความเชื่อมั่นในการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับไม้ สี่ ประเทศไทยได้พื้นที่ป่าเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือเกษตรกรเนี่ยปลูก ปลูกต้นไม้ที่ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ ห้า ผู้ซื้อสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ได้นะคะ หก มูลค่าตลาดผลิตภัณฑ์สูงขึ้น และเจ็ดผลิตภัณฑ์ไม้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือ Back to Tree ค่ะ ขอบคุณค่ะ